สุดยอด น้องเล็งซ้ายได้ได้กี่แต้มแล้วครับ
โอ้สามแต้ม
สามแต้ม
สุดยอด มือมันเคยชินเคยชินแบบเล่นธรรมดาไง
อืม ครับ
จะออกหลังบ้างออกหลังมันไม่ได้แล้วเนาะ
ฮะ ต้องมีสมาธิ
ครับครับ
อืม
ก็เล่นธรรมดานี่มันมันได้เนาะยิงสามหลังใช่ไหม
อ่า
ในที่จริงเขาไปได้ทำไมไม่ให้เขาไปอ่ะ
ตีตีตีขนานหรือว่าตีตีย้อนหลัง
อ่า
อ่าตีย้อนหลังก็ได้ห้ามเลยถ้าเลยเสีย
นี่ได้ ถ้าห้ามห้ามห้ามมันเลยไม่ได้ขอ
แล้วก็ ตีฟรีเลยเหรอ
อ้าวเรานึกว่าเขาไปได้แล้วให้เขา
อ่า
ให้หัวไม้
ตีได้
หมายตามตามกติกาลูกแรกเล่นยากลำบากมี
เอา
เล่นลำบาก
สิทธิ์ที่จะขอให้ลูกข้างหลังเคาะฟรีได้หนึ่งครั้ง
ครับอันนี้เล่นเล่นยาก
เพื่อหลบ อ่า
หลบให้เขา
หลบใช่ครับแต่ต้องใช้ตูดไม้เคาะ
ใช่ พอเสร็จแล้วเล่นต่อเลย
เคาะมุมไหนก็ได้แต่ห้ามเลยลูกหน้า
เขามาแค่นี้ก็ได้
อ่า
ลูกนี่มันเล่นยาก
เล่นไม่ได้
เอาที่ว่ายิงยิงได้ง่ายนะ
คนคนเล่นลูกนี่ก็ต้องบอกให้เขาเคาะ
อ่า
แต่ห้ามเลยงั้นผมนั่นเลย
ห้ามเลยลูกข้างหน้าแล้วก็เล่นต่อได้
เลยหน้า
เอานิดเดียวลุง
เลย
เลยหน้าก็เปล่าเอาเลย
ให้เขาไปได้เออ
อ่าแล้วเล่นต่อเลยครับพอเคาะเสร็จให้เล่นต่อได้เลยครับผมอ่า
ถือว่าครั้งที่สองเนาะ
อ๋อตั้งตั้งหลังเล่นนะ
ครับถือว่าเป็นครั้งที่สองครับเมื่อกี้ไม่นับ
เมื่อกี้พี่สุภาพเกตนี้เกตสิบแล้วพี่สุภาพได้เท่าไหร่
เล่นเนี่ย
ได้หนึ่งเนาะ หนึ่งเป็นเจ็ดแล้วใช่ไหม
อ่า ถ้าคนข้างหลังเคาะให้เล่นก่อนเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เลยอันนี้ ก็ได้หนึ่ง
เยี่ยมครับมา
โอ้ได้แต้ม
ที่ จะรู้เนาะ
กติการายละเอียดปลีกย่อยค่อยๆศึกษานะครับตอนนี้มี เล็กๆน้อยๆที่จะต้องเรียนรู้เพิ่ม ในการเล่นนะฮะอย่างลูกเมื่อสักครู่นี้ ถ้าลูกหน้าเล่นก่อนแต่ไม่สามารถวางไม้ได้ตีถนัด ลูกข้างหน้าสามารถใช้สิทธิ์ที่จะให้คนที่อยู่ด้านหลังเล่นก่อนได้โดยให้เขาเคาะฟรีหนึ่งครั้งเพื่อหลบ นะ แล้วก็จะได้เล่นต่อได้นะฮะโดยที่ไม่เสียแต้มใน จำนวนการตีนะฮะ อันนี้รอบแรก สิบสองสนามก็ ใกล้จะจบแล้วนะฮะ ตอนนี้กวนแรกมาถึงสนามที่สิบสองแล้ว
เออศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า
กี่แต้มนะครับ
จะผ่านโอกาส
ผ่านโอกาส โอ้โห ปางปุละ
สองแต้มสองแต้ม
สองแต้มครับ ไอ้ยา นี่ครับลุงชัยแสงสกาว
อ่าเจ็ดละมั้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไปเสียจืดนะบ้านกุโลนะต้องใช้นะ
นี่ครับ สังเกตได้ครับใครขึ้นเป็นคนแรกแสดงว่าทำแต้มนำในกวนนะฮะ
ซิปแล้วจ้ะ
โอ้กระเป๋าคนเดียวเลยนี่แต่งตำหรือเปล่านี่
มาเล็กจ้านมนง
ผดุงพงครับอืม
โอ้เจ็ดนี่เนาะ โอ้เจ็ดก่อน
นั่น
ติดไปเนาะ
นี่นะรถมันเจ็ดนะเจ็ดทีหลัง
นี่ครับอันดับสองครับแต้มอันดับสองโอ้โห โอ้โหลุงชัยอุ้ย ต่อไปครับออกโต้ เชียงแสนครับ ลุงชัยปังบุเลาะ พดุงพงป่ากล้วยครับ ออกโต้ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันในสนามที่สิบสองถือว่าเป็นครึ่งแรกนะ เราเล่นสองครึ่งครึ่งละสิบสองสนาม อันดับ สี่หนองเล็งทราย
โอ้ย
พอกันลูก
อ่าเยี่ยมครับ
แต่ถ้ามันต่ำเนาะ
เนาะ
ต่อไปพ่อกำนันอุ่นเรือนครับ ป่าตึง รู้สึกว่าเกมนี้จะเหมาะกับสวเป็นมากๆเลยนะฮะไม่ต้องออกแรงเยอะครับ เดินไม่ไกลมาก หมอกอีนี่ป้อม่วนนะบ่เนาะ
แม่เนาะ
หมอกเหมาะเนาะหมอกเหมาะเนาะไก่ล่ำก็อิดเนาะ
ไหนล่างเมื่อกี้เนาะ
สองแต้มก็เปิดของเรา
ได้ละกะ
สองอะ
สองแต้มกัน
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ก็จะได้ดิ
ลุงชัย
ได้กะ อ๋อได้แหละ
เอาแต้มเดียวครับ
เดี๋ยวมันได้ก้านก็จังมั้ย
กันก็จังมันโอ้
เยี่ยมครับเดี๋ยวมีอีกครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งแรกนี่
สนามแล้ว
อ่า สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วสองแต้มเหมือนกันครับ
สองแต้มพ่อกำนันสองแต้มเดี๋ยวกันนะส่งหาจืบพ่อกำนันก่อน
ไปเรื่อย
เลขสอง
โต้เอาหนึ่งแต้ม
สองก็เป็นสี่แล้วเนาะตาเนาะ
ครับ
อัน เปิดกำลังฮัดทำเป็นครั้งแรกกำลังหันนี่นี่
อืม
กำลังหันมันเนี่ยพอเติดยศอันนี้เอาอย่าง อันนี้อย่างจืดอย่างก็ก็เลย
เยี่ยมมากครับ
หนึ่งใช่ไหมลูก
หนึ่ง
หนึ่งเนาะ
ได้หนึ่งแต้ม
จืดอย่างก็คน
ออกโต้ชื่อ ชลชาติ
หนึ่งแต้มอ่ารวมเป็นแปดแล้วนะจ๊ะ อ้าวคนนี้มาเอกอันนี้ได้นักละ
นี่ฮะ
หนึ่งแต้ม
โอ้โห สิบสองสนามได้กี่แต้มแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นได้สิบเอ็ดละ
สิบเอ็ดแล้วโอ้โห
แปดแปด
นี่ได้สิบเอ็ดแล้วเนาะ
ไหน
คนนี้ได้สิบเอ็ดละ
โอเค
สิบเอ็ดแปดแปดห้าแล้วก็ตาแต่ไหนก็สี่สี่น่ะ
อืม แปด
โอเคอันนี้เดี๋ยวก็เอาแต้มอ่า
โอ้ได้ได้ได้หักตัวยังไม่ได้ลงแต่เจออย่างก็แก่
ผม
เออแก่ หนึ่งแต้มอ่ะ
เต็มอินทนก่อน
อ่าเนี้ย
นี่นี่
อ่า
ได้
นี่
หนึ่งแต้มยังไม่ได้เขียนเต้อ่าหนึ่งแต้มรวมเป็นแปด
ได้ ได้หนึ่งแต้มอ่า แปด โอเคครับ
เออแน่เน่
ละ
จนกัน
อ่าแล้วเดี๋ยว
ปากหลังได้เจ็ดอยู่
เดี๋ยวให้นักกีฬาเซ็นจื่อให้หมดแล้วก็เอาแต้มตัวเนี้ยครับสิบเอ็ดแปดแปดสี่เจ็ดเนี่ยเอามา
มา
อ๋อ
เอามาใส่ต่อตรงนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวแหมรอบหนึ่งก็รวมต่อต่อมาเลย
อ๋อ มารวมเออกะไปเดี๋ยวไปนะ
ครับ อ่าครับ
เอาคนที่ทำเป็นทำมาเขาจะได้พอ
อ่า เรียนรู้ด้วยกันครับนะ
เลือดถอนอย่างก็อันนี้ไปสักใบไปไปถ่ายเอกสารเล็ก
เอาผมมาเตรียมมาให้ละเดี๋ยวเอาไปหลายๆใบก็ได้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมเตรียมเอกสาร การจดสกอร์ให้กับสมาชิกที่มาร่วมสนุกวันนี้ด้วยเผื่อเอาไปหัดฝึก ลงคะแนนกันครับ นี่ครับกวนที่สอง
พอพอ ขอจบนะ
อ่า ขอจบอ่า ในการเล่นนะครับนักกีฬาขอจบได้นะแต่จะต้องจบภายในครั้งที่สอง ถ้ายิงครั้งที่สองไม่เข้าก็ถือว่าแต้มศูนย์ทันที ไม่มีโอกาสยิงครั้งที่สามนะครับเพราะว่าใช้สิทธิ์ขอจบ นี่นะครับพลาดเลยครับ ศูนย์แต้มทันทีนะถึงแม้ว่าลูกนี้จะยิงไม่เข้าแล้วมาจ่อเกตก็ไม่สามารถยิงได้แล้วนะ นี่ฮะ เพราะว่ากลัวว่าจะโดนคู่ต่อสู้ตีมาโดนเปลี่ยนทิศยิงยาก ก็เลยใช้สิทธิ์ขอจบนะ แต่ถ้าจบไม่ได้ภายในสองก็ถือว่าแต้มศูนย์ทันทีโอ้โห อินวันหรือออกอู้ ออกครับแรงไปหน่อย พอหลวงสุภาพนะ <laughs> มาแรงไปหน่อย ต่อไปครับปะตึง อันนี้เป็นกวนที่สองนะฮะ ศูนย์แต้มทันทีนะตีออก เอาแล้วครับ สนามนี้แต้มศูนย์ไปสองคนแล้วนะ เยี่ยมมากครับ ลูกนี้ สวยครับอยู่ที่ว่าจะเอาสองหรือจะเอาหนึ่งนะฮะ ต่อไปครับปางปุเลาะครับผลชัวหวย โอ้โหแรงไปแล้วแรงไปแล้วแต่แต่อ๋อครับ แสดงว่าแต้มน้อยสุดนะฮะเพราะว่า
แต้มน้อยแล้วก็เลยต้องเอาให้เก่งมันให้ได้
ฮะ มันยังมีสองรอบนะ ต้องเล่นสองรอบนะ โอ้โห นี่ฮะ เอาแต้มไว้ก่อนนะ เยี่ยมครับ
ผมไม่เก็บสกอร์เลยผมใจร้อนแบบว่าสองสองสอง
มันมีผลกับทีม
ผมผมไม่ได้นั่นไง
อ่า มันมีผลกับทีมนะ
ได้อีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ได้อีกหนึ่งครับ
เป็น ที่สามารถเนาะ
แต้มเนาะ
อย่างน้อยๆก็เอาอันดับสามสี่ก็ไอ้สามสี่
ผมใจร้อนตั้งแต่สนามสองแล้ว
เอ่อ
เจ็ดสนามสองเนี่ย
หัวร้อนหัวร้อน
สนามสองยิงสอง
อ่า
และสนามอีกสนามมันก็ยิงสองพลาดหมดไม่เหมือนตอนซ้อม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรอบแก้ตัว มาเรียนรู้ด้วยกันครับนี่คือประสบการณ์ครับ เดี๋ยวให้ สมาชิกได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะ มันเป็นการซื้อประสบการณ์ ไอ้ยา โอ้ย
มาดูถามมาน้อง
อ่า เดี๋ยวขอดูกวนคะแนนกวนที่สองหน่อยครับ พี่พลครับ พี่พลขอดูแต้ม ขอดูแต้มหน่อยรอบแรกฮะ
ที่ที่แสงเดือนมาริ้วเลยสิบสอง
โอ
ผมยังไม่ได้ร้วมเลย
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมครับเดี๋ยว
รวมแล้วก็ใส่แรงด้วยนะ
อ่าสิบสองเจ็ดสามห้าสี่เอาคะแนนตรงเนี้ยมาตั้งต้นในรอบที่สอง ใส่ข้างล่างก่อน
เดี๋ยวคุณชายเขียนให้หน่อยได้ไหม
อ่าได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจบคลิปนี้ก่อนนะ โอเคครับอ่า
น้ำหนักมือเขาบ่ได้บ่ได้เลย
ตอนนี้ครับมาดูกวนที่สามต่อครับ
อ่าน้ำหนักมือไม่ได้ เพราะว่าเขาตัด
ลุงอินถานำแน่นอนครับขึ้นคนแรก
โอ้โหรุ่นหาสองอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห ขนมกรุบเลย
มันเบาก็มันเองมันคือมันไปขึ้นเลยนะ
อ่าลุงอินทาขอจบแล้วเหรอ จบแล้วสองแต้มเยี่ยม
เก้าแล้วอ่ะ สิบแล้ว
สิบ
สิบแล้วเหรอ สิบแล้ว
สิบโอ้
ออกสองโก
เดี๋ยวพอครบห้ากวนแล้วเดี๋ยวเราไปรวมคะแนนครึ่งแรกกันก่อนนะฮะ เพื่อจะได้ให้นักกีฬาวางแผนต่อ
เขาไปลงแล้วอ่ะ
ครับ กวนแรกลงแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยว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 อย่าพึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องอัดคลิปวิดีโอ กวน คุณดวงพงศ์ครับ พักครึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารวมคะแนนแล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัดคลิปเต็ม ครับ เดี๋ยวรอบสองเราจะมีการปล่อยทีละกวนเพื่ออัดคลิปวิดีโอนะครับ เอาไว้ให้สมาชิกได้ศึกษาการนับคะแนนด้วย ครับ ตอนนี้ครับเราจะบันทึก ครึ่งแรก ให้สมาชิกได้ติดตามดูก่อนเดี๋ยวพอผลการแข่งขันรอบแรกครบทั้งห้ากวนแล้วนะฮะ เราจะมีการสาธิตการนับคะแนนแล้วก็การบันทึก การแข่งขันเพื่อ เป็นหลักฐานว่าแต่ละคน ชนะกันเบียดเสียดกันแค่ไหนนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณเหมย
สู้เขาไม่ไหวอ่ะ
กี่แต้มกี่แต้ม
ฮะสี่อยู่
สี่อยู่ก็โอเคนะฮะอ่าสมาชิกปางปุเลาะเรานะฮะ วันนี้เราเกณฑ์มาลงเพียบนะฮะ แล้วก็มีเด็กๆมา นี่ครับพาเด็กๆมาด้วยมา เที่ยวนะ ถือว่าได้มาเปิดหูเปิดตา เนี่ย เป็นครอบครัวของ อ่าคุณพลนะฮะ พลโชห่วย
มาเริ่มหนึ่งเลย
เดี๋ยวครับ จบสิบสองสนามแล้วพักครึ่งก่อนนะครับ อ่าพักครึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวรอบสองเราจะมีการอัดคลิปวิดีโอนะครับ
แข่งกันสองรอบเหรอคะ
สองรอบครับ สนามตรงนั้น ตรงนี้สนามนี้เราไม่ได้เล่นนะครับ เราไม่ได้เล่นครบสิบสองสนามแล้วให้พักก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นใหม่ โอเคครับผม ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปค่อยสรุปคะแนนกันอีกทีนะฮะ โอ้โหยังไม่ออกครับ
ยกสามอยู่
<laughs>
แล้วแล้วแล้วไปยิงสองได้นี่นะ
อืม
แต้มไม่ดี
สู้ๆเดี๋ยวมีอีกครึ่งนึงครับอีก
สู้ๆเดี๋ยวครึ่งหนึ่ง
อ่ายังมีแก้ตัว
มัน
เรามีให้แก้ตัวอีกหนึ่งรอบสิบสองสนามนะฮะ เพราะฉะนั้น
โอ้นี่เอาอินวันนี่พอลูกโอ้โหเยอะ
เข้าเลยเอ้ย เกือบทำได้ อู้ <laughs>